ฟื้นฟูสุขภาพหลังน้ำท่วมแบบครบวงจร หลังน้ำท่วมนะคะ เราจะต้องระวังโรคอะไรบ้าง และต้องฟื้นฟูสุขภาพยังไง วันนี้สุขภาพดีกับ NBT Connext นำเคล็ดลับมาฝากค่ะ โรคที่พบบ่อยหลังน้ำท่วมนะคะ ก็จะมีน้ำกัดเท้า ไข้ฉี่หนู โรคระบบทางเดินอาหาร โรคตาแดง รวมไปถึงโรคต่างๆ ที่เกิดจากแผลอักเสบนั่นเองค่ะ วิธีป้องกันง่าย ๆนะคะ ล้างเท้าให้แห้งทุกครั้งหลังลุยน้ำ สวมรองเท้าบูทยางถ้าต้องเดินในพื้นที่ชื้น ดื่มน้ำต้มสุกทุกมื้อ เลี่ยงปัญหาอาการท้องเสีย เก็บอาหารในที่ปลอดภัยไม่โดนน้ำ และที่สำคัญนะคะ เรามีวิธีการฟื้นฟูอย่างรอบด้านค่ะ ฟื้นฟูด้านร่างกาย พักผ่อนให้เพียงพอ ฟื้นฟูด้านจิตใจ ลดความเครียด ฟื้นฟูทางด้านสังคมนะคะ ช่วยกันทำความสะอาด และฟื้นฟูทางด้านเศรษฐกิจ บันทึกค่าเสียหาย และตรวจสิทธิ์นะคะว่าเราได้รับสิทธิ์การช่วยเหลืออะไรบ้าง การดูแลตัวเองหลังน้ำท่วม ช่วยลดความเสี่ยงโรครุนแรงได้มากค่ะ แล้วพบกันใหม่กับข้อมูลดีๆ แบบนี้ในสุขภาพดีกับ NBT Connext ค่ะ